กลับมาช่วงนี้หนึ่งทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีติดตามนิวข่าวค่ำด้วยกันต่อนะคะเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวการเมืองเข้มข้นจากภาคประชาชนฝั่งนักศึกษาเนี่ยนะคะก็ออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยยกเลิกพรกฉุกเฉินโดยเร็วที่สุดแล้วก็อยากจะให้มีการฟื้นฟูภาคเศรษฐกิจเยียวยาประชาชนให้ครบทุกภาคส่วนค่ะโดยวันนี้ที่หน้าทำเนียบรัฐบาลนะคะสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยนำโดยนายพริษฐ์ชิวารักษ์หรือเพนกวินและกลุ่มคณะประชาชนเพื่ออิสรภาพพร้อมกับแนวร่วมกว่า ยี่สิบ คนเดินทางมาถึงก็มาอ่านแถลงการเรื่องยกเลิกพรกฉุกเฉินเนื้อหาบางช่วงเนี่ยระบุเอาไว้นะคะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยควบคุมได้แล้วการที่รัฐบาลยังคงประกาศใช้พรกฉุกเฉินจะส่งผลให้เศรษฐกิจตกต่ำขึ้นอีกอีกทั้งเป็นการใช้อำนาจจำกัดสิทธิเสรีภาพประชาชนและละเมิดสิทธิมนุษยชนทำให้ภาพลักษณ์ประเทศไทยตกต่ำเสียหายก็เลยมีข้อเรียกร้องดังต่อไปนี้ค่ะ โดยหนึ่งยกเลิกการประกาศพรกฉุกเฉินทั่วราชอาณาจักรให้ใช้เพียงแต่พรบควบคุมโรคระบาดเพื่อให้การประกอบธุรกิจการค้าการลงทุนกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดค่ะ
ค่ะส่วนข้อเสนอที่สองก็คือให้รัฐบาลฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยมาตรการเร่งด่วนนั่นก็คือการประกันรายได้คนว่างงานทั้งหมดในอัตราค่าจ้างขั้นต่ำให้ดำรงชีพอยู่ได้ทุกคนจากนั้นให้ขยายประโยชน์ทดแทนการประกันรายได้การว่างงานกรณีสถานประกอบการได้สั่งหยุดงานชั่วคราวจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า จากอัตราเดิมเนี่ยร้อยละหกสิบสองให้ขยับมาเป็นร้อยละเจ็ดสิบห้าเรื่อยไปจนถึงสิ้นปีหกสามด้วยส่วนข้อเสนอต่อไปคือให้ขยายระยะเวลาการเยียวยาคนละ ห้าพัน บาทให้กับทุกคนจนถึงสิ้นปีนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีการให้เรื่องของการลดค่าลงทะเบียนของมหาวิทยาลัยรัฐเนี่ยลงไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงให้เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นเดือนละ สามพัน บาทด้วยค่ะ
นะถ้าเราสังเกตเนี่ยนะครับ การบังคับใช้นะครับของทางรัฐเนี่ยนะครับก็ จะเห็นว่าใช้กับผู้ชุมนุมนะก็คือส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องพรกนะครับ ที่เราคิดว่า ควรจะต้องยุตินะครับ ได้แล้วนะครับ
ท่านใช้พรกฉุกเฉินตัวนี้ ในการทำการใดๆเพื่อควบคุมโควิดบ้างท่านใช้พรกฉุกเฉินในการประกาศเคอร์ฟิว ซึ่งแต่มาตรการที่รู้ที่มองจากดาวอังคารก็ยังรู้ ว่าไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ คนถูกตั้งข้อหาพรกฉุกเฉินสิบกว่าคนตอนนี้สิบเอ็ด รวมถึงคุณอนุรักษ์รวมถึงหมอรัตพรสิบสามคน สิบสามคนวางป้ายบางคนเข้าไป เข้าไปวาดรูปแค่นี้ ก็ยังถูกตั้งข้อหาพรกฉุกเฉิน แม้กระทั่งตัวผมเองสนทเราเอง หลายครั้งเราไปแค่แขวนป้าย เราไปแค่
สำหรับบรรยากาศโดยรวมของกลุ่มผู้ชุมนุมได้ชูป้ายข้อความอย่างการยกเลิกพรกฉุกเฉิน หยุดใช้พรกฉุกเฉินปิดปากประชาชน หยุดปิดปากความเห็นต่างเป็นต้นนะคะ แล้วก็มีการโห่ร้องคำว่ายกเลิกพรกฉุกเฉินสามครั้งด้วยค่ะ
สถาน ที่ท่านบอกว่าท่านจะแจกให้ประชาชน